มันนอนหลับหรือมันแกล้งวะ มันนอนหรือมันแกล้งนอนวะ นอนพี่น้องเอ้ย เบิ่งนอนนี่ เบิ่งนอน หางกระดิกกระดิกอยู่เพื่อน เพื่อน ลมเย็นเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อากาศเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย
มีคนนี่
อากาศเย็นสบายเด้อพี่น้องมื้อนี้ มันเย็นสบายก็เลยนอน นอนแต่มันนอนมันหลับป่ะเนี่ย มันขยับขยิบขยิบอยู่หางมันเนี่ย ดูดิเนี่ย เนี่ย เนี่ย ดู ดู ว้าย อย่ากวน อย่ากวน อย่ากวนนะ อย่ากวนนะ จะนอนนะ โอ้ย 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 นี่นอนสบาย จ๊ะเอ๋ หลับเปล่าคะ หลับเปล่าคะ
หลับ
โอ้ย โอ้ย หายเลยนะพี่น้องเอ้ย แผลนะ ดู ดูให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแผลเลยนี่ ก็บ่ได้หายปานใดดอกค่ะนี่ นี่ มันก็ยังไม่หายเท่าใด ยังเจ็บอยู่ เป็นฮูอยู่เนาะค่ะเนาะ ยังบ่เวลาเซาคัก
กวนมันไม่ได้อะ กวนน้อง
แม่เพิ่นนอนพี่น้องเอ้ย เพิ่นสบาย เพิ่นนอนนะ สบายเหลือเกินนะคะ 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 ลมแฮงพี่น้องเอ้ย สัตว์ฟูฟูอยู่ นะ นอนซะลูก นอนซะ นอนซะ สบายแล้วก็นอนซะ นะ ปล่อยเพิ่นนอนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นนอนนะ แผลก็ยังบ่ดีปานใดดอก ยังเป็นฮูอยู่ ใส่ยาอยู่คู่มื้อจ้ะ ใส่ยาเพียงบาตาดินนั่นแหละ ยานั่นแหละ ใส่ แต่มีแต่ยานั่นเนาะ ยาแดงนั่นแหละ เทเข้าไป นะ นอนซะลูก